หมอเห็นว่าหลายคนคงกำลังคิดเรื่องเงินทองกันอยู่ใช่ไหมคะ บางคนอาจจะกำลังรอเงินเข้า บางคนกำลังวางแผนการใช้จ่าย หรือบางคนอาจจะกำลังกังวลเรื่องการเงินที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยคล่องตัว วันนี้หมออยากจะมาคุยกับทุกคนเรื่องนี้ค่ะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องลึก หมออยากให้ทุกคนนึกถึงใบไม้ในฤดูใบไม้ร่วงดูนะคะ มันไม่ได้ร่วงหล่นลงมาเพราะต้นไม้ไม่รักมันนะ แต่มันร่วงเพื่อให้พลังงานกลับไปหล่อเลี้ยงราก เพื่อที่ในฤดูหน้าจะได้งามอีกครั้ง เงินทองก็เหมือนกันค่ะ บางครั้งมันไหลออกไป แต่ก็เพื่อที่จะไหลกลับมาในรูปแบบที่ดีกว่าเดิม หมอมองดูพลังงานโดยรวมของวันนี้แล้ว เห็นว่าเป็นวันที่เหมาะกับการปรับตัว และการมองหาโอกาสใหม่ๆในด้านการเงินค่ะ ไม่ใช่วันที่จะมีเงินทองหล่นจากฟ้าลงมาแบบฟ้าผ่า แต่เป็นวันที่ถ้าเราใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เราจะพบว่ามีหนทางการเงินที่เราอาจจะมองข้ามไปเยอะแยะเลย วันนี้พลังงานบอกว่าหลายคนจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับเงินทอง อาจจะเป็นข้อมูลการลงทุน อาจจะเป็นโอกาสรายได้เสริม หรือแม้แต่เรื่องเบี้ยประกันที่ค้างอยู่ อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเงินจะเริ่มมีความเคลื่อนไหว แต่อีกด้านหนึ่ง หมอเห็นว่าวันนี้ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่คิดให้ดีก่อนนะคะ อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ดี หรือเพราะเห็นของอะไรแล้วชอบใจ แล้วซื้อไปโดยไม่ได้คิดว่าจำเป็นจริงๆไหม วันนี้พลังงานค่อนข้างจะพาให้เราใช้จ่ายแบบใจร้อนหน่อยค่ะ ช่วงเช้าของวันนี้หมอเห็นว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆสำหรับการวางแผนการเงินค่ะ ถ้าใครที่ตื่นเช้าและมีเวลา ลองนั่งทบทวนรายรับรายจ่ายของเดือนนี้ดูนะคะ หรือถ้าใครที่มีแอปธนาคารในมือถือ ลองเข้าไปดูสถานะบัญชีตัวเองหน่อย หมอเห็นว่าในช่วงนี้จะมีคนได้รับข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการจัดการเงิน อาจจะเป็นบทความที่เห็นผ่านๆไป อาจจะเป็นคำแนะนำจากเพื่อนฝูง หรืออาจจะเป็นการค้นพบว่าเราลืมเรื่องเงินก้อนหนึ่งที่น่าจะได้รับ ช่วงเช้านี้เป็นช่วงของการตื่นตัวค่ะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการขาย หรือมีธุรกิจส่วนตัว ช่วงเช้าวันนี้จะเป็นช่วงที่ลูกค้าติดต่อมาค่อนข้างเยอะ อาจจะไม่ใช่ออเดอร์ใหญ่โต แต่เป็นออเดอร์เล็กๆ ที่ถ้ารวมกันแล้วก็น่าพอใจทีเดียว ช่วงสายคือช่วงที่ต้องระวังมากที่สุดในวันนี้เลยค่ะ เพราะหมอเห็นพลังงานที่ค่อนข้างจะปั่นป่วน เหมือนคลื่นในทะเลที่ดูเงียบๆ แต่พอไปใกล้ๆแล้วถึงจะรู้ว่ากระแสแรงมาก ในช่วงนี้จะมีการเสนองาน การเสนอการลงทุน หรือโอกาสทำเงินต่างๆ มากมาย แต่หมออยากให้ทุกคนระวังนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างไม่ดี แต่ต้องดูให้ละเอียด อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วน และอย่าเพิ่งตัดสินใจในวันนี้ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ หมอเห็นว่าจะมีคนได้รับโทรศัพท์หรือข้อความเกี่ยวกับเงินค่ะ อาจจะเป็นคนมาขอยืม อาจจะเป็นคนมาเสนอธุรกิจ หรืออาจจะเป็นธนาคารติดต่อมาเรื่องบัตรเครดิตหรือสินเชื่อ ช่วงนี้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ อย่าเพิ่งให้คำตอบที่เด็ดขาดนะคะ สำหรับคนที่ทำงานในออฟฟิศ ช่วงนี้อาจจะได้ข่าวเกี่ยวกับเงินเดือน โบนัส หรือสวัสดิการต่างๆ ข่าวที่ได้อาจจะไม่ใช่ข่าวที่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นข่าวลือหรือการคาดเดา ให้รอฟังข่าวที่เป็นทางการอีกทีนะคะ ช่วงบ่าย พลังงานเริ่มสงบลงค่ะ และเป็นช่วงที่เหมาะกับการตัดสินใจเรื่องการใช้จ่ายแล้ว ถ้าใครที่ช่วงเช้าหรือช่วงสายคิดจะซื้ออะไร ช่วงบ่ายนี้จะคิดได้ชัดเจนขึ้นว่าจำเป็นจริงๆไหม หมอเห็นว่าจะมีคนได้รับเงินที่รอมานานค่ะ อาจจะเป็นเงินที่คนอื่นค้างชำระ อาจจะเป็นเงินคืนจากการซื้อสินค้า หรืออาจจะเป็นเงินจากการขายของที่ไม่ได้ใช้แล้ว เงินที่ได้อาจจะไม่ใช่จำนวนที่มหาศาล แต่เป็นเงินที่มาในเวลาที่เหมาะๆ ช่วงนี้เหมาะกับการไปธนาคาร หรือทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ เพราะพลังงานค่อนข้างเรียบร้อย และไม่ค่อยมีอุปสรรค แต่ก็อย่าลืมตรวจสอบรายละเอียดก่อนลงนามในเอกสารใดๆนะคะ ช่วงเย็นเป็นช่วงที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะหมอเห็นพลังงานด้านการเงินที่ค่อนข้างจะแปลกๆหน่อย เหมือนแสงแปลกๆที่ส่องมาจากทิศที่ไม่เคยคิดมาก่อน ในช่วงนี้อาจจะมีคนได้รับโอกาสทำเงินที่ไม่เคยคิดมาก่อน อาจจะเป็นการขายสิ่งของที่เก็บไว้นานๆแล้วไม่รู้ว่าจะมีคนสนใจ อาจจะเป็นการได้งานพิเศษที่มาจากการแนะนำของคนรู้จัก หรืออาจจะเป็นการค้นพบทักษะในตัวเองที่สามารถทำเงินได้
แต่อีกด้านหนึ่ง ช่วงเย็นนี้ก็เป็นช่วงที่เราอาจจะใช้เงินโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันค่ะ อาจจะเป็นการสั่งอาหาร เดลิเวอรี่ ที่แพงกว่าปกติ อาจจะเป็นการซื้อของออนไลน์เพราะเห็นโปรโมชั่น หรืออาจจะเป็นการไปช้อปปิ้งแล้วใช้เงินเกินงบที่วางไว้ ใครที่มีคู่ครอง ช่วงเย็นนี้อาจจะต้องคุยเรื่องเงินกันค่ะ อาจจะเป็นการวางแผนการใช้จ่ายร่วมกัน อาจจะเป็นการหารือเรื่องการลงทุน หรืออาจจะเป็นการตกลงเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้าน การคุยกันในช่วงนี้จะได้ผลดี แต่ต้องคุยด้วยใจเย็นๆนะคะ หลังจากที่หมอเล่าเรื่องพลังงานการเงินของวันนี้ไปแล้ว หมออยากจะแบ่งปันข้อคิดบางอย่างที่อาจจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ เรื่องแรกที่หมออยากให้คิด คือเรื่องของการฝึงเอา มีคนไทยกันหลายคนที่ชอบฝึงเอาเงินใส่กระเป๋า แล้วก็ลืมว่าเก็บไว้ที่ไหน บางคนเก็บเงินใส่กล่อง ใส่หนังสือ หรือซุกไว้ในที่ต่างๆแล้วลืม วันนี้หมออยากให้ลองไปหาดูนะคะ อาจจะเจอเงินสดหรือเหรียญที่ลืมไปแล้ว การจัดระเบียบสิ่งของรอบตัวก็เป็นการจัดระเบียบการเงินด้วยค่ะ เหมือนกับว่าเราเอาสิ่งที่กองอยู่ในใจออกมาเรียงใหม่ บางคนอาจจะเจอใบเสร็จที่ยังเคลมประกันไม่ได้ บางคนอาจจะเจอเอกสารสำคัญที่เกี่ยวกับเงิน หรือบางคนอาจจะเจอของที่ซื้อไว้แล้วลืม กลับมาใช้ได้อีก เรื่องที่สองคือเรื่องของความพอดี หมอสังเกตเห็นว่าคนเราชอบไปสุดโต่งค่ะ บางทีก็ประหยัดจนเกินไป จนทำให้ชีวิตลำบาก บางทีก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนเกินตัว ทั้งสองแบบไม่ดีเหมือนกัน ความพอดีคือการรู้ว่าควรจะใช้เท่าไหร่ ที่ไหน เมื่อไหร่ การใช้เงินอย่างพอดีไม่ใช่การใช้เงินให้น้อยที่สุด แต่เป็นการใช้เงินให้ได้คุณค่าสูงสุด อาจจะแพงหน่อย แต่ถ้าได้สิ่งที่มีคุณภาพดี และใช้ได้นาน ก็คุ้มค่ากว่าการซื้อของถูกๆ แต่เสียง่าย แล้วต้องซื้อใหม่บ่อยๆ เรื่องที่สามคือเรื่องของการปลูกฝัง หมออยากให้ทุกคนคิดดูว่า เงินในมือเราตอนนี้เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ไหมคะ ถ้าเราเอามันไปกิน กินหมดแล้วก็หมด แต่ถ้าเราเอาบางส่วนไปปลูก มันก็จะงอกเป็นต้นใหญ่แล้วให้ผลผลิตกลับมา การออมเงิน การลงทุน หรือแม้แต่การไปเรียนหาความรู้เพิ่มเติม ล้วนแล้วแต่เป็นการปลูกฝังในอนาคตทั้งสิ้น อาจจะต้องเสียสละในตอนนี้หน่อย แต่ในอนาคตจะได้รับผลตอบแทนที่มากกว่า แต่การปลูกฝังไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองอย่างเดียวนะคะ การปลูกฝังความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง การปลูกฝังนิสัยการทำงานที่ดี การปลูกฝังความรู้และทักษะใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เรามีโอกาสทำเงินมากขึ้นในอนาคต เรื่องที่สี่คือเรื่องของการไหล เงินเป็นเหมือนน้ำค่ะ ถ้าเราเก็บไว้อย่างเดียวไม่ให้ไหลเลย มันจะเน่าเสีย แต่ถ้าเราปล่อยให้ไหลไปหมดเราก็จะไม่มีอะไรเหลือ ต้องหาจุดสมดุลให้ได้ การให้เงินไหลไปในทางที่ถูกต้อง เหมือนกับการขุดร่องน้ำให้มันไหลไปรดน้ำต้นไม้ รดแล้วต้นไม้จะเติบโต ให้ผลผลิต แล้วเราก็จะได้ผลผลิตนั้นกลับมา แต่ถ้าเราปล่อยให้น้ำไหลไปในที่แห้งแล้ง มันก็จะหายไปโดยเปล่าประโยชน์ การใช้เงินเพื่อสุขภาพ เพื่อการศึกษา เพื่อการพัฒนาตนเอง หรือเพื่อช่วยเหลือคนที่เป็นประโยชน์ต่อเรา เป็นการให้เงินไหลในทางที่ถูกต้อง แต่การใช้เงินเพื่อความสุขชั่วคราว เพื่อการอวดโอ้ หรือเพื่อสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร เป็นการปล่อยให้เงินไหลไปในที่แห้งแล้ง เรื่องสุดท้ายที่หมออยากให้คิด คือเรื่องของการรอคอย บางครั้งเราต้องรอค่ะ รอโอกาส รอเวลาที่เหมาะสม รอให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ทุกวันที่เงินจะไหลมาหาเราแบบง่ายๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะนิ่งเฉยๆ รอแบบไม่ทำอะไรเลย การรอคอยแบบมีสติคือการเตรียมตัวไปด้วยในขณะที่รอ เหมือนเกษตรกรที่รอฝนตก เขาไม่ได้นั่งนิ่งๆ รอ เขายังคงเตรียมที่ดิน เตรียมเมล็ดพันธุ์ เตรียมเครื่องมือ เพื่อว่าพอฝนตกเขาจะพร้อมลงมือทำงานทันที ในด้านการเงินก็เหมือนกันค่ะ การรอโอกาสการลงทุนที่ดี การรอเวลาที่เหมาะสมในการซื้อบ้าน หรือการรอให้สถานการณ์เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งที่ฉลาด แต่ต้องเตรียมตัวไปด้วย ด้วยการเก็บออมเงิน หาความรู้เพิ่มเติม และสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดี วันนี้หมอได้เล่าเรื่องดวงการเงินของวันศุกร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ฟังกันไปแล้วนะคะ ทั้งเรื่องพลังงานในแต่ละช่วงเวลาและข้อคิดต่างๆ ที่หมออยากจะแบ่งปัน หมอหวังว่าสิ่งที่ได้เล่าไปจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ บางคนอาจจะเอาไปใช้ได้เลย บางคนอาจจะต้องปรับให้เข้ากับสถานการณ์ของตัวเอง ไม่ต้องเครียดถ้าไม่ตรงกับความเป็นจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะการดูดวงเป็นเพียงแค่แนวทางหนึ่งในการใช้ชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่เด็ดขาดแน่นอน สิ่งสำคัญที่สุด คือการใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจเรื่องเงินทองค่ะ การดูดวงจะช่วยให้เราตื่นตัว ให้เราระมัดระวัง หรือให้เราเปิดใจกับโอกาสใหม่ๆ แต่การตัดสินใจขั้นสุดท้ายต้องมาจากตัวเราเอง หมออยากให้ทุกคนจำไว้ว่า เงินทองเป็นเครื่องมือเพื่อความสุข ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายของชีวิต การมีเงินมากมายแต่ไม่มีสุขภาพ ไม่มีความสัมพันธ์ที่ดี หรือไม่มีสันติสุขในใจ ก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขจริงๆค่ะ ในทางกลับกัน การมีเงินน้อย แต่มีสุขภาพดี มีคนรักและคนที่รักเรา มีงานที่ชอบทำ และมีสันติสุขในใจ ก็อาจจะมีความสุขกว่าคนที่มีเงินเยอะแยะเลยก็ได้นะคะ หมอขอฝากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างสมดุลนะคะ อย่าเครียดเรื่องเงินมาก จนลืมดูแลสิ่งอื่นๆในชีวิต แต่ก็อย่าประมาทเรื่องเงินจนไม่มีการวางแผนใดๆเลย หาจุดสมดุลที่เหมาะกับตัวเอง และยึดมั่นไว้ให้มั่นคงค่ะ